ใกล้แม่นะคะ อ่า
แล้วก็สำคัญกับ
มาแล้วค่ะ
ยังไงลุงลุงเต๋อก็มาแล้ว
พี่น้องนะที่มาเยี่ยมเยียนนะ
อ่าลุงเต๋อ
ลุงมืดก็มาแล้ว
ลุงเต๋อลุงมืดนะคะ ลุงฮันนี่แล้วก็ลุงเจ้ยเอ้ย
เอาลุงฮันนี่ เอาอะไรเป็นลุงฮันนี่ไปแล้ว
ป้าฮันนี่ป้าเจ้ยนะคะมาแล้วนะคะแล้วก็
ลุงฮันนี่
น้องจิโกพร้อมกับพี่รักนะคะแล้วก็หลานๆนะคะลูก
เอาลุงโขมาแล้วลุงโข แง่ไป
อ่าอันนี้เรียกว่าพิธีพราหมณ์สู่ขวัญให้คนที่เรารักนะคะผูกเป็นลูกผูกเป็นเต้าหนีไม่ได้แล้วทีนี้มาหาแม่ครูหนีไม่ได้เลยนะคะเป็นลูกกันแล้วนะคะเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วนะคะนี่คือน้ำจิตน้ำใจอู้มาแล้วค่ะรอมาเลยค่ะวันนี้ขอเป็นทางการหน่อยนะคะเชิญค่ะนะคะพ่อพราหมณ์รอค่ะ
มาแล้วมาแล้ว ขวาลุงขวา ขวาเลย ขวาเลย
เชิญนั่งหันหน้าขึ้นทาง
นั่งนั่งตรงนี้เลยครับ
ทางทิศอุดรว่างั้นนะคะ
พวกขวัญนี่เลยกินหน้าเดี๋ยววันนี้วันอาทิตย์
นะคะ
นั่นเลยครับ
นี่แหละถือเนี่ยครับนั่ง
มา
ครับพี่คุณหมอเข้า
ขออนุญาตเด้อ
ค่ะ
มานั่ง
นะคะ
มามานั่งด้วยกันมา
พร้อมกันเลยครับจะทำพิธี
อ่าเข้าไปเลยค่ะพ่อไป นะคะพ่อไปแม่ แม่ก็จะนั่งตรงนี้เนาะ ลุงนั่งทางทิศเหนือ
มาลุงจิมก็มา
ไม่ลุงเอาเลย
เขาเขามานั่ง
เจ้าของบ้านอะมามานะ
ไป
เขามา
ไป
มามา
นั่งตรงหมู่เพิ่น
ลุกเร็วๆไป
เขา
เจ้าของ
ไปไป
มานั่งตรงหมู่เพิ่น
บ้านลุงจิมแม่ครูมา
ดูสิคะเอฟ ซี เขินมากเลยเนาะ
ไม่ใช่เนี่ยเขามานั่งนี่ก็ได้
ยายเอายาย
นะคะคุณยายมานั่งตรงนี้ให้เพิ่นจะเอาลูก
เขามานั่งตรง ย่าย่าเอาจับจับย่าเพิ่นเขามานั่ง มันจะไต่เทียนได้ละบาดนี้
อ่ะหมุนลงก็ได้เอาตัวนั้นมา
เอาเอาเอา
เต๋อเต๋อเต๋ออยู่ลง
ปิดตัวนี้แล้วยังเปิดตัวนั้นทำใส่
นี่แหละคนที่จะอยากจะเอา ลุงนะ
ไม่ครับปิดก่อนก็ได้
คนที่จะมาดูเนาะนี่
อ่าได้ครับ เราทำพิธีก็เปิด
รอมาสองวันสามวันแล้วค่ะคนนี้น่ะ
เทียนนี่ก่อน
เทียนว่าได้ติดแล้ว
เทวดาในบ้านนั่งเลยแม่นั่งเลยนั่งตรงนี้นั่ง
ครับ ให้ทำพิธีเสร็จแล้ว
เอามาเรื่องเบิดมาดิพ่อขวัญน้ำ
โทษนะคะ
มาเด้อ ประกอบพิธีน้ำ จุดจุดให้
ไปลุงไป พ่อไปตรงโน้น
มันจริง
โอ้ยาย นี่ดี
โอ้ย รอมาสามวันแล้วยายว่า
ครับเดี๋ยวเวลา ประกอบพิธีให้ ควรหน่อยให้เล็กน้อยนะครับจึงทำพิธีผูกแขนเป็นการต่อไป อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ก่อนจะเขา อันนี้ให้ แม่พามเพิ่น ให้ผูกแขนพามนะครับ
ให้พราหมณ์
มันจังสีอัน
ให้พราหมณ์ผูกก่อนบ่ครับ
ค่ะผูกพ่อพราหมณ์ก่อน
บ่ บ่ผูกผูกแขนพ่อพามก็สิ
อ๋อ
ผูกแขนพ่อพราหมณ์มาได้ได้
ทำพิธีสู้ให้นะนะ เออ
ไปขึ้นมาอีกอ่ะ อ๋อผูกแขนพ่อพราหมณ์ให้ให้คุณแม่เนาะแม่เนาะ
ทำ
ให้คุณยายเป็นคนผูกให้เนาะ
อ่ะ
นะคะคุณแม่เราเด้อแม่เด้อ
จะสู้ให้ไป
เออนะแม่พระในบ้านเทวดาในบ้านนะคะอืม
เออ เออ
เนาะอยู่เย็นเป็นสุขนี่แหละอ่ะแม่จ๋า อืม วางใส่ข้างบนเออได้ไหม
จับ จับหลังผม
อ่าอ่าเป็นที่เลยนะ
อ่าอ่าโอเค
ปริตวาสเมตังสเมตตาภทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิลิสิขะลัตเตจันทลิเขวิมาเนทีเปลัตเถจะคาเมตลุวนาคหาเนเคหะวัตถุมิเขเต ภูมาจยันตุเทวาสละทลวิสเมยัคขะคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิลวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมพทันตาโหนะโตเยเทวะสังฆาดูลาเทพยดาเจ้าทั้งหลายสักเคกาเมอันอยู่บนสวรรค์สั้นกามภพหกสั้นจรูเปคือรูปพรหมสิบหกสั้นคิริสิขะลัตตเตบนยอดเขาและเหวห่วยจันทลิเขวิมาเนในวิมานอากาศที่เปตนอยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรกุลุทวีปเป็นต้นลัดเถตนอยู่ในขงเขตเมืองไทยข้าเมตนอยู่ในหมู่บ้านตะลุวนะคหาเนตนอยู่ตามพงไพ่และป่าไม้เคหะวัตถุมิเกเตตนอยู่ตามเฮือนซ่านและไฮหน้าทุกแห่งพุ่มมาตนสถิตรักษาอยู่ภาคพื้นแผ่นดินอันมีแม่ธรณีเป็นเขาสลัทลวิสเมตนอยู่ในแม่น้ำและฟังสมุทรยักขะคันทัพพนาคาขออันเซินพระเวสสุวรรณผู้เป็นล่าซ่าของยักษ์คนท่านและพญานาคติทันตาสันติเกทั้งอยู่ไกลและอยู่ใกล้ได้ยินผู้ขาเชิญแล้วขอจงเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานอำนวยอวยพรมือนี้จะได้สู่ขวัญให้ลุงพลและแม่ใหญ่คำอาจารย์บัวบานและทุกคนที่อยู่ในพระขวัญนี้ มือนี้เป็นทำพิธี ผูกเอาลูกเอาเต้าผูกเอาลุงพลนี่เป็นลูกชายเป็นลูกฮักลูกแพงให้ฮักให้แพงกันให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้เป็นสิริมงคลปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการก็ข้าเทิน โอมพุทธังธัมมังสังฆังอุทกังน้ำอันนี้บ่แม่นน้ำธรรมดาพระญาแถนประท่านมาแต่ฝากฟ้าว่าให้เอามาหดให้คนใต้ลุ่มฟ้าให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาถ้าจะซิดใส่คนถือหวานก้านหนากะหายถ้าจะซิดใส่คนถือยาก้านกำกะหายถ้าจะซิดใส่คนถือฝังหุ่นฝังห้อยกะหายถ้าจะซิดใส่คนผอมเหลืองเป็นพยาธิถ้าจะซิดใส่คนเป็นเคาะขาดถึงขิ้งก็หายถ้าจะซิดใส่คนเห็นล่างฟ้านเฮาถ้าจะซิดใส่คนที่นกเข้าห้องกูเอาขวัญก็หายถ้าจะซิดใส่คนเห็นงูอยู่ในบ้านถ้าจะซิดใส่คนเปิดบ้านหนึ่งเขาเป็นสีแดงก็หายสัพพโลกระงับสัพพภัยระงับสัพพเคราะห์ระงับสัพพเข็นระงับโอมพุทธังธัมมังสังฆังอุทกังถ้าจะซิดใส่คู่แต่งงานคู่แต่งงานก็จะอายุยืนดอมกันเท่าเท่ามีลูกเต้าล้วนแต่ผู้ดีเป็นเศรษฐีมั่งมีบ่ให้ ถ้าจะทิศใส่คนทุกข์ให้คนทุกข์ให้ก็กลับเกิดเป็นคนร่ำรวยถ้าจะทิศใส่ข้วยก็กลายเป็นข้วยเขาแก้วถ้าจะทิศใส่ห้านค้าเปิดไม่แล้วก็มั่งมีเงินค้ำถ้าจะทิศใส่ผู้นำก็จะเป็นลักไส้ของประเทศถ้าจะทิศใส่นักเรศก็จะเป็นเมืองหลวงถ้าจะทิศใส่ปวงนักเรียนก็เป็นดีบ่น้อยถ้าจะทิศใส่ข่อยขาข่อยขาก็กลับเตาเป็นนายถ้าจะทิศใส่กายขาราชการผู้น้อยก็มาเกิดเป็นใหญ่เป็นโตถ้าจะทิศใส่พระสังโฆและจัวน้อยก็จะเป็นพระยอดแก้วอมอันแล้วด้วยบาทพระคาถาอุอะมุมะมุนมามหามุนมั่งสวาหมเฟียงอ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีสีสิทธิภะพรววอนแวนวิเศษอติเลกเตโช ชัยยาตูภะวังชัยยมังคลาดีเลกอเนกสวัสดีไมตรีจงมีแก่เท่าพระยาเสนาอำมาตย์ศรีธาตุราชกุมมารให้อยู่สุขสำราญตาบต่อเท่าภริยาทั้งบุตรตาและลูกเต้าขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่กว่าคนทั้งหลายคิงสำบายลำเลิศข้าแก้วเกิดกลางห้องทั้งลีพ้นและภัยน้อยอายุคอยจากชีวังขอให้มีอายุยืนยาวยาน้อยขอให้ได้ฮอดหอยเก้าขวบเน่านานฝูงหมูสัตว์ตูมันอย่ามาบังเบียดใดขอแก่พระแขนใดมาตัดสองโสรยานลงมาจมควนหลานเจ้าให้ใหญ่สูง ลงมาจมควนหลานเจ้าขึ้นให้กวงสีสีมือนี้แม่นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกลัวก้อนผาแอนมันให้เจ้ามันยิ่งกลัวแทนพระจวงพระจันทร์มันให้เจ้ามันยิ่งกลัวเครือเขาหลวงไกรลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกลัวอากาศสุนตะวันมันให้เจ้ามันยิ่งกลัวพระจันทร์ใสสองแจ้งมันให้เจ้ามันยิ่งกลัวเสากวงยามเดือนสี่มันให้เจ้ามันยิ่งกลัวเสากีลูกสาวพระยาแทนพระยาผมฝากฟ้ามือนี้แม่นมือสง่าหมอเทาวามือแข็งวันดีวันดีตีอามุตตาโศกป่าสิทธิโยกพร้อมอุตตมังคลาเพิ่นจึงไปอาราธนาอาจารย์ผู้สลาดมานั่งอาจคุณควร คุณขวัญขึ้นเสมอจอมผาศาสตร์คุณขวัญขึ้นเสมอธาตุสีจันทร์มือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดิถีอามุตตาโศกโตกนี้หากเป็นโตกไม่จันขันนี้หากเป็นขันไม่แก้วขุนนางตกแต่งแล้วจึงได้แต่งผ้าขวัญวันนี้แม่นวันดีข่อยจึงสู่ขวัญเจ้ากูเกิดกลางเมืองบุญเฮืองงามยิ่งย่อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวงามและเฒ่าแก่พ่อแม่พร้อมลูกเต้าและนารีทั้งเศรษฐีและถ้วยข้าขึ้นขี่ข้อมาเอิ้นเหือกเอาขวัญมาพลันพังพร้อมเฒ่าแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่สนร้อนเบิดแต่เฮาทอนี่แล้ว ย่อพาขวัญขึ้นมันบ่มีแกนเบิดแต่เฮาทอนี่แล้วย่อพาขวัญขึ้นมันบ่มีใดขอแก่พระแก่นไทยเจ้าผู้มีบุญมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อไปจากซ้อนเอาเจ้ายอดฟ้าผู้อยู่กำไฟเหนือมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อไปจากซ้อนเอานางคำเฝือผู้อยู่กำไฟไตมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อไปจากซ้อนเอานางเอกไข่ผู้อยู่หออาสนาคำมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อสิบหมอสะดำลูกมาแต่ผู้น้อยมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อสามสิบหมอน้อยลูกมาแต่เมืองหลวงมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อสี่สิบหมอหลวงลูกมาแต่เมืองฟ้ามาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อไปจากซ้อนเอาเจ้ายอดอาคอยจะหาสิบหมอกาลูกมาแต่ผู้หอผู้ห้องมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อหมออันนี้เป็นหมอกระจาคาถาอันนี้คาถาตั้งแต่เข้าหมอเฒ่าแต่โบราณเจ็ดใบย่อเพิ่นสิเอามาหมุนเจ้าแล้ว เจ็ดใบคุณเพิ่นสิเอามาคำเจ้าแล้วน้ำเต้าแก้วออกบ่อกินเย็นก็หากเป็นอีหลีเหมือนละสีอยู่ฟากฟ้ามีข่อยขาลวงหลายงัวควายหลายขับคอกสร้างมาออกเนืองนั้นคำตันแก้ววิเศษนอแก้วเกิดกลางเมืองคำเหลืองไม่โพไซสีไว้วอนแก่นหน้าคนกานั่นแม่นหูละมานคนหันนั่นแม่นเท้าสังคีบ ถีบมาแก้ว ตีบมาแก้วขวัญเขาคุณขวัญว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญ
มาเยอะขวัญเอ้
ขวัญเอ้ยขวัญเอ
ย้
ย
ขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นหากก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหัวสิงไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสามือนี้วันนี้มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเท่าเอิ้นจ้อยจ้อยขวัญเจ้า ให้เต่ามาให้เต่ามา เอ้ยเดิม มาเยอะขวัญเอ้
มาเด้อ
ย ขวัญในและขวัญนอกขวัญขอกและขวัญ
พายายไปถูก
นี่ลุงผูกให้นิดนึง
ข้าง ขวัญเอวบางกลมคิ้วขวัญท้องน้อยและห้าวนม
ให้ แม่ก็ได้ ผูกให้เอาลูกเอาเต่า
ขวัญผมดำดูอาจขวัญปากตานแล้วเจรจาขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญขาเป็นกลางไหลละไม่นั่นขวัญหู
อ่า มาทำแม่ พี่มา เอามาจับมาจับเอานี่
ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ
มาเด้อมาเด้
้
อ
ย
มาเยอะขวัญเอ้ย กินข้าวผีให้เจ้าหากเขียวหมากผีให้เจ้าค่ายให้เจ้าขึ้นมาได้ทองเป่าให้เจ้ามาสืบสั่งดอมแม่มารดาทั้งบิดาและเสือโคดจ้ากิวโกดโกธาให้เจ้ามารักษาตนตัวเจ้าตาบต่อเท่าเทียละข้าก็ขาเทินสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสุทธีภวันตุเต
เอามาไล่ให้เอามาไล่ให้ลุงนะแม่แม่เอาไล่ให้ลุงอันทั้งลุมค่ะลุง ลุงทั้งลุมอ่า อันนี้ให้ลุงให้แม่เด้อ
สาธุ
ไปทีนี้ตั้ง
แขน